คนเรามาตกปูกันนี่อุปกรณ์ของเรามีหมูกับหัวปลา <laughs> กระคุน้อยพี่น้องจ๋าโอ้ยพาสเน็กมันหาออกมาข้างนอกพี่น้อง เพื่อ เพื่อจะสนุก อู้น้ำใสคักพี่น้อง
ดูดิตรงนั้นเห็นลึกนะแต่พอเดินมาตรงนี้ลึกเลย
เหรอ ท่าเรือหน่อยหน่อย แถวบ้าน ไหน เห็นปลาหน่อยปะ นี่อุปกรณ์ของเรานะคะ พี่น้องมีปลาเน่าหัวเน่า <laughs>
ดมกลิ่นนะ
โคตรหอมชื่นใจ เพราะว่าเราหมัก
แทบ จะอ้วก
เราหมักมาอย่างดีพี่น้อง
แทบจะอ้วก
<laughs> นี่พี่น้อง <laughs> อาสเน็กถือ นี่ถือเชือก เออ ค่อยๆหย่อนลงไปพี่นะ
ไม่ มันไม่มีซอกหิน
นี่ไงซอกหินเนี่ยนะ
อืม
เอามา
เอ้ยแต่ทำไมนะมันเปียกๆเสื้อ
นี่ทิ้งลงไปอ่ะ
ว่าจิวละ
อู้ คอยดูเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะมีบ่มันลากเข้าไปใต้หิน
พี่น้อง
มันแน่นมากเลยนะเนี่ย อุ้ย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 
อืดอืดอืด
ดูอีกตัวนั่นดูอีกตัวนั้นมันจะเกาะมาไหมเนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะอีกตัวนั้นมันจะเกาะไหม
ของมันหนิง ของมันหนิงก็จะมาแล้ว
อุ้ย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 พี่น้องมันดึงไป มันดึงหมูเราไปแล้วเน็กเอาคุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง มันตกลงไปแล้ว อุ้ย
เฮ้ยของมันหนิงของมันหนิงของมันหนิงติดของมันหนิงติด
อุ้ยไหน
ของมันหนิง
ไหน
ของมันหนิงนั่นแหละ
ยังลอยอยู่ไหนอยู่เลย
นะ
โอ้ยพี่น้อง ก็จะดึงขึ้นมาได้
ปูเยอะมาก เฮ้ยนั่นนั่นมันออกมาแล้วมันออกมาตูติติตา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 
เน็กอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันกัดไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่เกาะอ่ะพี่น้องมันดึงขึ้นไม่ได้เนาะเน็กเนาะ
ตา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 
เห็นไหมนั่นมันกำลังตะเกียกตะกายเน็กมาช่วยแม่เอากุแล้ว เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวของมันเสร็จแล้วนะ
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เย้เราได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย นี่ตอนนั้น
เย้
อันนี้เอาไปดองน้ำปูดองเลยน้ำปูปลา
เออทำปูปลา นี่พี่น้องได้ตัวหนึ่งแล้ว กำลังเกาะมันกำลังเกาะมันกำลังเกาะมันกำลังเกาะ มันกำลังเกาะเย้เย้ ตกตกของพี่น้อง
ไม่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวของอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตกพี่น้องตัวใหญ่ตก ตัวใหญ่นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมอุ้ยพี่น้องเน็กเน็กเน็กเดี๋ยว ดูโคตรใหญ่เลยพี่น้องตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่กลัวมันงับมือนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวยังใหญ่เลยดูพี่น้องจะได้ไหมพี่น้องจะได้ไหมพี่น้องจะได้ไหม เน็ก ไอ้ตัวใหญ่ เน็กมันจะไต่หนีแล้วนะ พี่น้องตัวใหญ่ เชือกมันขา เชือกมันขามัน เชือกมันขามัน ไหนตัวมัน อุ้ยพี่น้องมัน เน็กเน็กเบาๆเน็กมันจะตก เน็กดึงขึ้นมา เน็กดึงดึงขึ้น มาแล้วพี่น้องดึงดึง ดึง อุ้ยตกลงไปต่อหน้าต่อตาของเราเลยพี่น้องนั่งจำ วางบ่าเน็กดึงเน็กดึง ต้องช่วยกันดึงพี่น้องมือหนึ่งหนึ่งก็จับกล้องเดี๋ยวเน็กเน็กดึงเน็กดึงดึงดึง ดึงไอ้ตกอีกแล้ว ค่อยๆดึงเน็กค่อยๆดึงขึ้นมา เน็กค่อยๆดึงขึ้นมา เออเออเออเน็กดึงดึงดึงเน็กอุ้ยมันจกอีกแล้วพี่น้อง ได้สามตัวแล้วจ้ะพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยได้ตัวหนึ่งตัวหน่อยนะไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันจ้ะ ก็เลย ไม่ได้ดูนะคะแล้วมันก็ตกหลายตัวเนาะเน็กเนาะ ตกหล่นหลังตัวแล้วพี่น้อง เกาะกำลังจะออกมาอีกแล้วค่ะนั่นเห็นไหมนั่นนั่นนั่น นี่นี่นี่ มันมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอาดึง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 อุ้ย ตกตัวไหนแล้วพี่น้องมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว เย้ ตกใส่กระป๋องพอดีเลยตกใส่กระป๋องพอดีเลยจ้าตัวที่สี่ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัวรุ่นตัวเก่งมาก พี่น้องมาอีกแล้วเด็กดึงเด็กดึง ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง รุ่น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 ว้ายพี่น้องตกต่อหน้าต่อตาของเราอีกแล้วเอาไปเอาไปไป รอต่อไปครับพี่ นี่ทุกคน เราได้ไหมก็ตัวนึงนี่ตัวนี้กำลังจะออกไปแล้วนี่ นี่ตัวที่ห้าตัวน้อยๆเมื่อกี้นี่พี่น้อง ถ่ายตอนนั้นขึ้นไว้ทัน ได้ห้าตัวแล้วพี่น้องดูมันอัน มันซุ่มเงียบตรงนี้ มันกินเห็นไหม เราจะได้ไหมดอกพี่น้องอุ้ยมันดึง นี่นี่พี่น้อง อุ้ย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 มาแล้วพี่น้องว้ายตัวยังใหญ่เลยพี่น้องพี่น้องเห็นไหมตัวยังใหญ่เลย โอ้ยเย้ตัวที่หก ตัวที่หกแล้วสเน็กไปเอามาม่าพี่น้องสเน็กหิวขนมก็เลยให้ไปเอาจะช้างน้อยมากินได้ลูกเด้อวะดิ นี่ได้หกตัวแล้วจ้าเมื่อกี้นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น มีปลาดาวด้วยทุกคนเห็นไหม ปลาดาว ปูตัวน้อย ยังไม่เกาะเลยค่ะ ตัวน้อยน้อย กุ้งหลายหลายด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าจับได้นี่โอ้คือจะดีค่ะ เห็นไหมเนี่ยอันนั้นก็กุ้งด้วยพี่น้องเนี่ยลอยๆนะ ปูตัวนึงจะออกมาไม่ออกมา อันนั้นก็ปลาดาวพี่น้อง ธรรมชาติ โอ้ยพี่น้องดูมันดึงไปดูมันดึงไป ปูมันดึงไปจ้ะ ปูมันดึงไปพี่น้อง มันดึงเข้าใต้หิน มาต่อสู้กัน โอ้ย มันดึง มันดึงเข้าหิน พี่น้องเอ้ย โอ้ยหนิงก็จะตกน้ำ <laughs> ไม่ยังไม่ปล่อยเลยค่ะ พูดน่ะมันดึงไป เฮ้ย ดูหมูขาดหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันออกมา โอ้ยพี่น้องดูเด้อจ้ะได้ไหมได้ไหมได้พี่น้องได้พี่น้องได้ตัวยังไงเลยพี่น้องทุกคนดูทุกคน อุ้ยสเน็กไม่อยู่สเน็กดูสเน็กจะเห็นว่ามันตัวใหญ่มากเลยพี่น้องนี่ดูมันเกาะ อู้พี่น้องจ๋าโคตรใหญ่นี่ นี่แหละที่มันแย่งอาหารเราไปเด้อพี่น้องพี่น้องดูเด้อนี่นี่พี่น้อง โอ้ไม่ออกครับนี่ เราเอาทีนี่อันนี้มาเลยค่ะเราเอาอันนี้มาเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวเอาใส่ตู้ไว้ก่อน นี่เดี๋ยวมาเอาตัวใหญ่ พี่น้องมาดูตัวใหญ่ เห็นไหม เนี่ยตัวใหญ่พี่น้องอู้น้ำมันติดอันนี้ นี่พี่น้องว้าย มันตก มันตกมันตก ฉันเด็กกำลังตกน้ำนะโทรศัพท์ เอาแล้วใครใครจะชนะใครจะแพ้เราสองคนนี่ รอดูกัน มันลุกละ มันนี่พี่น้อง เราลุ้นกันเด้อ เย้ ปูก็ไม่ได้รองเท้าก็เปียก
มาแล้วทุกคน มานะ
ปิดคลิป
อ่ะไปคลิปแล้วเด้อ ฝากฝากอะไรคนดู ฝากอะไรคนดู
รองเท้าก็เปียกปูก็ตกพี่น้อง แต่ สุดท้ายหนิงก็เอามันมาได้
Bye see you again.
อีตัวนี้แหละที่มันทำรองเท้าหนิงเปียก <laughs> ตัวนี้มันหนาวมันมากพี่น้องหนิงเอาล่อมันเป็นซิบๆทีกว่าจะได้นะคะจนรองเท้าหนิงเปียกเลยจนหนิงจะบอกสเนกว่าจะกลับบ้านละแต่ผลสุดท้ายหนิงก็เอามันมาได้พี่น้องหนิงไม่ยอมแพ้ <laughs> นี่ มันอยู่ในถุงนี่พี่น้องปูหนิงนี่นี่นี่เนกเปิดถุงให้ดูหน่อยสเนกนั่งกินมาม่าสั่งหน่อยอยู่พี่น้อง ได้หลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเกือบสิบตัวนู่นแหละ นี่เห็นบ่มันอยู่ในถุง
กุญแจบ้านอยู่นี่
เห็นไหมหนูเกือบสิบตัวเลยนะคะทุกคน ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มี นี่